สวัสดีค่ะ ช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่วันนี้นะคะ พี่ลมได้เอ่อเลิกอุ้มพระขึ้นบ้านนะคะ บ้าน หลังเล็กๆนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักมากเลย บ้านของพี่ลมตั้งอยู่ที่บ้านเฉลียงหมู่สิบอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา สวัสดีบาย หันหน่อยเร็ว มาทำไมมาเนี่ย
มาอุ้มพระขึ้นบ้าน
อ่าอุ้มพระขึ้นบ้านนะวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อมาดูวิธีการอุ้มพระขึ้นบ้านของยายทวดของเรานะคะ สำหรับพิธีอุ้มพระขึ้นบ้านพี่ลมวันนี้นะคะ พืชไม้มงคลนะคะที่เราเตรียมนะคะ กล้วยเครือใหญ่นะคะ จากสดๆจากไร่เรานะคะนี่ ขนุน ขนุนนะคะ กล้วย ทำอะไรได้กล้วยกล้วย แล้วก็ขนุนก็ให้หนุน แฟง ฟัก แล้วก็อันนี้ก็มี ถั่วงานะคะ ถั่วงา ถั่วดิน ที่เราเตรียม สำหรับอุ้มพระ วันนี้นะคะ พืชไม้มงคลที่เราเตรียมวันนี้นะคะ เก้าอย่างนะคะ อันนี้นะคะ
ไอ้รับ
เป็นของขวัญวัน อุ้มพระขึ้นบ้านให้กับ
เดี๋ยว
พี่ลมพี่ฝนก็ได้
เนี่ย
หอบ
อ่ะ
เงินมาเต็มกระปุกนี้เลยแล้วก็พร้อมด้วย
เนี่ย เนี่ย
หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงิน
เออโอเค
เพื่อให้
เนี่ย
พี่ลมน่ะ
เนี่ย
มีเงินเข้าบ้านเยอะๆนี่ สำหรับวันนี้นะคะเลิกดียามดีนี่อันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ย
เอาไหนพยาบาลไปไหนวะ
หลวงปู่หลวงหลวงปู่ทวด
ไปที่อันนี้หลวงปู่ทวด
เนี่ย
คอยถาม
อันนี้ก็เดี๋ยวให้
เออทำไปก่อนจะหนักกูลุก
เดี๋ยวให้พี่ฝนอุ้มก็ได้เนาะนี่
ให้น้อยอุ้มก็ได้ไอ้น้อย
น้อยอุ้มก็ได้เนาะน้อยเนาะ
น้อยก็ได้
นี่
สองคนเนาะ
นี่
อันนี้อันนี้พระ หมูน่ะพวกผู้ชายคนละอัน
ไอ้น้อยอุ้มมาเลย
แล้วใครคน
ละอันโอ้ยไม่ทำได้เรื่องดอกนั่น อุดมถามได้เรื่องไง
นี่อันนี้นะคะ
คนที่เลยได้แต่เรื่องเดียว
อันนี้เตรียมนะคะลงหวน
หลวงปู่ฤาษีลิงด
ลงหวนมาดิอย่าไป อันนี้นะคะ อันนี้องค์ใหญ่นะคะ ชื่ออะไร
มันจะมันจะมีผลิตติดพลาดเลยมั้ย
ไอ้ไรสดอยู่มาเออฟังนี้
ำวัดหลวงไอ้
ลง ลมหันไปนู่นที่หันไปนู่น
เดี๋ยวนะไปไม่ได้
อ่ะอันนี้นะคะ อันนี้องค์ใหญ่นะคะที่จะอุ้มวันนี้นะคะ
เลยเขาอุ้มแหละเฮ้ยถ่ายรูปด้วยแบบในในโทรทัศน์น่ะ
อย่างนี้นะคะ
มาจากวัดท่าซุง
มา จากวัดท่าซุง
ที่ไม่คือชาวบ้านชาวเมือง หลวงปู่
ฤาษีลิงดำหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ ที่พี่ลมจะอุ้มพระเข้าบ้านวันนี้อ่า
ที่โทรทัศน์น่ะนะ
เออ
พระพระอุ้มพระ
นะ
องค์เดียวนะนี่แต่ว่า
อ่า
อืม
เวลาเขาถ่ายรูปน่ะเป็นแปดองค์
อันนี้ เอาวางนี่
อืม
ยาวริ้วไปเลย
วางนี่ วางนี่วางนี่วางนี่
เออ
วางก่อนเนาะ เออ อ้าวนี่นะคะ โอ้
แล้วแล้วอันนี้ล่ะกล้วยแฟงเฟิง
ไปกันเลย
ไปคนละ สัวบัสสัวบัส
มามาใครถืออะไรถืออะไรมาจอง
มา
แบก
ขากล้วย โอ้ ขากล้วย
ให้กล้วยให้กล้วย
ขาเออแข็งแรงโอ้ยแข็งแรงเลย
ขาของตัวไหน เนี่ย โอ้โอ้ยอย่าอย่าอย่า
ไอ้ตามตามมาตาม ไอ้ตามตาม
ตามตามตามมา
ตามมากล้วย
เออขนุนขนุนขนุน
ขนม สอง น้ำพุไปทางโน้น ไปตรงรถเอาลูก ไปตรงรถลูก อันนี้นะคะพิธี อุ้มพระขึ้นบ้านพี่ลมนะคะ อันนี้นะคะดินน้ำลมฝน พี่ฝนพี่ลมพี่แดงแล้วก็พี่น้ำนะคะยัง เร็ว
ซ่อมซ่อมซ่อมเอ้ยงั้นแต่งสายฝน
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ฝนตกด้วยร่มเย็นร่มเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ได้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอยู่เย็นเป็นสุขร่มชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
พี่นางก็อุ้มเงินอุ้มทอง
ไหลมาเทมา
ไหลมาเทมา
อุ้มอะไร อุ้มพระ
อุ้ม
อุ้มพระ
ขึ้นบ้านจะได้มีความสุขมี เงินมีทองร่มเย็นเป็นสุขเดินสนุกสบาย
มีผัวดามีผัวดา ไปมีผัวดา
อะไร
มีผัวดามีผัวดา
เออเงินทองจะได้เข้าบ้าน
มีผัวดามีผัวดา
จ้า
เออ
นี่ในนี้
อะไรขนุน
ร้อยล้านจ้า ร้อยล้านนะคะนี่ร้อยล้านนะคะ
เอาไปก่อนเดี๋ยวหลุมกัน ไปก่อนเลย
เออมี
ข้างหลังข้างหลัง
วันไม่ดีอะไรต้องเอาไอ้นี่ ยาว
อันนี้ขนุนเด้อ
เออ ไหว้ น้ำจน ล้วนด้วย ปี๊ดปี๊ด ปี๊ดปี๊ดจัดจิก
ต้องแข็งแรงกว่า แข็งแรงกว่า
เอาหนึ่งหกสามเลย บ้านเฟิร์สหกสองนี่หกสาม
มาเลย
บ้านเลขที่หนึ่งหกสาม
เจาะเจาะโอ้ยแต่น้อย
บ้านนี้อยู่แล้วรวยนะคะ
เออยังไม่คิดเออ
เอออ่ะ
เอาเอาน้อยเออไหนเออ
พี่ลมโชว์โชว์แผ่นป้ายป้ายหน่อย
ป่ะ
พี่ลม
ถึงเวลาแล้ว
เอาขนมอะไรคะ
ได้
พี่ลมโชว์แผ่นป้ายหน่อยเลยตรงนั้นนี่
หนึ่งหกสาม
บ้านนี้อยู่แล้วรวยหนึ่งหกสาม
ได้รวยหนึ่งหกสาม
รวยรวยรวย
มั่งมีสีสุข
เออ
เงินทองไหลมาเทมา
ไหลมา
คนมาประกอบคนแต่กินเขาสั่งมันดีเลยเนาะแต่เรื่องลำบุญ ดีดีพอดี
เนาะตกใจ
โอเค
เป็นไงบ้างยายใบ บ้านเขาเป็นยังไง ดีไหม เดือนพี่นางนะคะพี่ใหญ่ของเราเป็นยังไงบ้างบ้านเขาเป็นยังไง
ดีมาก
ดีมากเลยเนาะ ประมวลเป็นไงดีไหมเอายีสักหลังไหมเอายีสักหลังไหมเอายีสักหลังไหม
ดี เอออยากได้สักหลัง
พี่ใหญ่เป็นไงมั่งดีไหมดีเนาะเออดีหมดเลยนะพี่ใหญ่นะวันนี้ ลมเย็นลม ฝนตกลมเย็นดีเนาะมาที่แง้มนะ นี่ นี่นะคะ
นวด
พิธีก็เสร็จลงแล้วนะคะสำหรับการ
โอ้ยเต้นไปมันเต้นไปมัน
อุ้มพระขึ้นบ้านพี่ลม ก็สนุกสนานกันนะคะ
จริงจริง
นี่
ไอ้หนูไม่ต้องไป มันจะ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 
เขาจะไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
เทียนจุดธูปเทียนนะคะ สำหรับวันนี้อุ้มพระขึ้นบ้านใหม่ของพี่ลมนะคะก็ขออวยพรให้พี่ลม มีแต่สิ่งดีๆเนาะมีแต่สิ่งดีๆตั้งแต่นี้ต่อไปพี่นางอวยพรให้น้องสาวหน่อยเร็ว
ขอให้มีเงินมีทองเยอะๆเงินทองใส่แล้วร้อยล้าน
พี่อ้วนของเรานะคะ
จ้าเออ
ทำบุญทำทานให้ไป
เมี่ยงมีสีสุข
อ๋อไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
เออมั่งมีสีสุดนะคะ
เงินทองไหลมาเทมา
อ่ามาลูกมามาเลยมาอวยพรให้นะให้ให้ย่าลมหน่อยเร็ว
เอาพัทยาแล้วลูกเออพัทยาแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดติดตามแล้วก็ชมคลิปการอุ้มพระขึ้นบ้านของเรานะคะก็ขอให้ ท่านผู้ชมนะคะ
พบเจอแต่สิ่งดีๆเออมีโชคมีลาภเหมือนกันอ่ะ
พบเจอสิ่งดีๆ มีโชคมีลาภเหมือนกัน
อืม
ก็วันนี้นะคะก็แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
บอกเขาที่ไปใช่
โอเคลูกไป
แล้วโอเค ทวดใบของเรานะคะ นอนเอาเลิกเอาชัยนะคะเดี๋ยว
ทอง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 
เดี๋ยววันนี้นะคะ
เออทองทองทองเอาเอาเอาทองเอาทองนอนแล้วเลือดเอา
วันนี้ให้ ทองนะคะนอนเอาเลิกเอาชัยนะคะ
ทองสองทองนี่
ทองอันนี้นะคะ ทองม้วนนะคะ แล้วนั่นก็ ทองใบนะคะวันนี้เราให้
มานอน
ทอง
มานอนมานอนก็ยาก
เอานอนเอาเลิกเอาใช้ให้เรานะคะนี่
มานอนแล้ว
นี่อะไรนะคะนี่ยายทวดของเรานะคะทองใบกับทองม้วนนะคะ ทองเต็มเตียงเลย อ่าแล้ว โอเค น้องเมย์ อวยพรให้ให้ให้ย่าหน่อยเร็ว
ย่าไหนย่า
วันนี้ ย่าลม
ย่าลงหวนเอ
เออ่
อ ขอให้มาอยู่ ร่มเย็นเป็นสุขเฮงเฮงปังปัง
เออ จริงๆปังๆมี
มีแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ
พบเจอสิ่งดีเนาะมีสาระหลานนะคะหลานนะคะ ย่านาง
ก็เจอแต่สิ่งดีๆ
อันนี้มุมนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้กำลังคุยกันเนี่ย ประมวลยังไง ดีเนาะ
ดี
เย็นไหมตรงนี้เย็นไหม
เย็นสบายลม
เย็นเย็นสบายนะคะ พี่นางก็นั่งนี้นะคะ นี่
เออ
มุมนี้นะคะ นั่งเล่นนะคะ ตรงนู้นก็เป็นศาลาทอด ทอดกล้วยของป้านางนะคะนี่
เฮ้ยถ้าใครหากันอย่างนี้แหละ
พี่ลม พี่ลม เออ